เมื่อวานนี้มีการจัดแถลงข่าวนะคะ ต่อสื่อมวลชนแล้วก็นักลงทุนด้วย ในฐานะผู้นำในการผลิตและสร้างสรรค์คอนเทนต์คุณภาพ ครบทุกช่องทาง โมเดลธุรกิจเรียกว่าครบวงจรต้นน้ำยันปลายน้ำเลยนะคะ และศักยภาพการเติบโตที่เรียกว่ายั่งยืน แล้วเตรียมพร้อมแล้วตอนนี้สำหรับการเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เพื่อที่จะเป็นธุรกิจบันเทิงของมหาชนค่ะ
ใช่แล้วครับ ซึ่งหลังจากการแถลงข่าวนะครับเหล่าคนบันเทิงแถวหน้าของเมืองไทยครับที่เป็นผลผลิตแล้วก็ได้ร่วมงานกับกลุ่ม เดอะ วัน เอ็นเตอร์ไพรส์ นะครับก็มาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างมากมายเลยแหละครับ
จากที่เป็นช่องวันอยู่แล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้มีการรวมกลุ่มกันนะคะ ก็มีหลาย ๆ ค่ายมารวมกันเป็นหนึ่งเดียวนะคะ ก็ทำให้รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่รวมใจสามัคคีกันทำสิ่งที่สร้างสรรค์ผลงานให้ดีขึ้นไปเรื่อย ๆ อีกค่ะ
เป็นตัวแทนส่วนหนึ่งของ A-Time ในการทำรายการวิทยุมันไม่ใช่แค่เปิดเพลงอย่างเดียวค่ะ วันนี้เรามีคอนเทนต์ต่างๆ นานามากมาย มันเติบโตขึ้น และคิดดูว่าจากหน่วยย่อยๆย่อยๆเติบโตมาเรื่อยๆ แล้วตอนนี้หน่วยย่อยๆ เหล่านั้นรวมพลังกัน นั่นคือพลังของ One Enterprise นี่คือสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เรารู้ว่าที่นี่คือศูนย์รวมความสุขของทุกคนและทุกรุ่นค่ะ
ถือว่าเป็นอะไรที่อลังการมาก แล้วก็เป็นการเติบโตที่แบบยิ่งใหญ่มากๆค่ะ เป็นปรากฏการณ์หนึ่ง ตอนนี้ทราบข่าวก็คือตกใจนะหมายหมายว่าตกใจว่า เดอะ วัน เอ็นเตอร์ไพรส์ มันยิ่งใหญ่ขนาดนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่จะรอคอยแล้วก็จะสนับสนุนค่ะ
ว้าวมาก คือหนึ่งเลยนะครับ ถ้าเป็นในมุมของพวกผมที่อยู่ใน จี เอ็ม ที วี เราก็รู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะมีโอกาสได้ไปเจอกับหลาย ๆ คนที่อยู่อ่ะในช่องวันใน A-Time หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยคิดว่ามันอาจจะทำให้พวกเราสนิทกันมากขึ้นในระหว่างค่ายนะครับ และที่สำคัญคือการรวมกันแบบนี้จะทำให้คอนเทนต์แข็งแรง มีอะไรแปลกใหม่เพิ่มขึ้นมามากมายอย่างแน่นอน คือตั้งแต่ที่คิดได้ข่าวเรื่องนี้มา คิดก็เห็นโปรเจกต์ขึ้นแบบเป็นดอกเห็ดเลยแบบโอ้โหขึ้นเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คิดว่าอยู่ที่นี่จะสนุกไปอีกนานเลยอะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับบอกเลยครับว่านี่ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ของธุรกิจบันเทิงในประเทศไทยเลยก็ว่าได้
โอ้ย ใช่ค่ะ
นะฮะที่เราจะกลายเป็นมหาชนแล้วนะครับวันนั้นฝากติดตามด้วยละกันนะครับไม่ใช่แค่ช่องวันสามสิบเอ็ดนะฮะยังมีอีกหลากหลายบริษัทครับในกลุ่มของ
ถูก
เดอะ วัน เอ็นเตอร์ไพรส์นะฮะ
อ้าวคุณผู้ชมลองลองมานั่งนึกดูนะว่าต้นกำเนิดซีรีส์วาย
ฮะ โอ้โห
ที่เรียกว่าโด่งดังมากจริงๆ หลายคู่นะคะ
ฮะ
ก็อยู่ในสังกัดนี้แหละ รวมไปถึงนะคะ วิทยุต่างๆ
A-Time
ก็สร้างชื่อพี่อ้อยพี่ฉอดอย่างเงี้ยโอ้โหคุณทุกคนก็คือโทรไปปรึกษาแล้วก็เป็นที่รู้กันว่าโอ้ยเรื่องความรักก็ต้องพี่สองท่านนี้จริงๆค่ะ
ใช่ครับ โอ้ย ใช่ผู้จัดละครสุดแซ่บ เชน
โอ้โห
สองห้าหกหนึ่งโอ้โหแซ่บมาก
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นนี่แหละคุณผู้ชมค่ะก็วันนี้นะคะ ONEE พร้อมแล้วจริงๆสำหรับธุรกิจบันเทิงที่หลากหลายแบบนี้ของมหาชนพร้อมที่จะสร้างความสุขให้กับคนไทยต่อไปค่ะ
ใช่แล้วครับ